ดีคิวเจออย่างนี้ทำไง
ทำไมเป็นจุดอ่ะ
แล้วก็มันเป็นสารบัญแล้วนะ
ดี
พี่ภูมิ
ถ้ามันขึ้นขนาดนั้น
ฮะ
พี่ภูมิ
ว่าไงลูก
โปรแกรมอะไร
เออเขาน่าจะมี dictionary ให้เรานะเพราะ
ของมันเอง
โปรแกรมอะไรนะ
ว่าเราต้องมีภาษา
ของมันเองเลย
จบอันนี้ฮาเวดมา
อะไรคือของเครื่องมันเอง
ฮาเวดก็ไม่ถูกแล้วโห
ใช่ของ เครื่องซัม
แล้ว
ฮาเวด
ซุงเอง
เราจะอัพโหลดใส่ที่นี่ไง
ไม่ได้อ่ะไม่ได้เออ
ไม่ได้
อันเนี้ยมันแต่งตรงไหนพี่
พี่ครับลงโปรแกรมแปลภาษามาให้ด้วยสิครับโหผมไม่เก่งภาษาอังกฤษผมอินเนื้อเพลงไม่ได้
เออพี่ภูมิแปลให้หน่อยดิพี่
อันนี้รอ
บางคำผมว่าแปลไม่ได้หรอ
ไม่ที่
โอ้ยเอา
ขยาย
ของต้องของเครื่องไม่ใช่ของ
ใหม่เอาใหม่คุยเอาใหม่ที่เอาแบบเมื่อกี้มา
แอป
ไอ on anything อ่ะมันต้องเดี๋ยวพร้อมกัน
เอาเงยหน้าขึ้นมาอีกเงยหน้าขึ้นมาอีกคิวอ่ะ เออนะ
anything ต้องตัด
แม็กไม่ต้องแต่ง
ลงรูปลายมือไปแล้วก็บอกว่าให้แฟนคลับดูดวงให้หน่อย
แล้วเราจะรู้ได้ไง
ก็ดี
ไม่แล้วเราจะรู้ได้ไง
เอามาเล่นบ้างดีกว่าโหเล่นกันทุกคนเลย
เนี่ย เราจะพูดแบบ ไม่ให้ใครรู้นะ
เฮ้ยอันนี้เดี๋ยวนะเอาง่ายเดี๋ยว
อุ้ยพี่ เดี๋ยวนี่
อันนี้หรืออันนี้คือกล้อง
ยิ้มยิงฟันให้รูปหนึ่ง ยิ้มแบบยิงฟันดีๆแบบยิ้มแบบยิงฟันเฮ้ยอะไรน้องบ้า
เฮ้ยพี่อันนี้หรืออันนี้คือกล้อง
ยิงฟันดีๆอันขวา
เนี่ย
อันขวาเนี่ยนะ
ยิ้มดีๆยิ้มดี
แล้วอันนี้คืออะไร
ๆฮะ
ไม่รู้อ่ะ
ของซัมซุงเอง
บวม คืออะไรอ่ะ ไอ้พี่ภูมิอันนี้คืออะไร
พี่ดูนะอันนี้ตรงแปลง
โอ้เซ็งว่ะ
อ่า
ไม่มีใครตอบเราเลยอ่ะ
อันใหญ่
อันนี้คืออะไร
ซัมซุงไง
ไม่อันนี้อันนี้
หน้าขาว
กล้องหน้า
ดำๆสองจุดแล้วเนี่ย
เออจริงด้วย
กล้องหน้า
ได้เหรออ๋อ
มันถึงตลกกับ
ประเด็นคือขาวทั้ง
อันเนี้ยได้
ผม
หน้า
เอ้ยอันนี้คือหนูถ่ายจาก อันนี้โปรแกรมได้ปะ ใช่ไหม ไม่ใช่กล้องปกติเลย กล้องปกติเลย
อุ้ยจันข่าวแล้วพี่ภูมิ โอ้ยข่าวไปอ่ะ พี่ทำอะไรอ่ะ
กล้องปกติยังไง
งบ ได้เครื่องแล้วได้เครื่องแล้ว
อ้าวเม
ไหนดูหน่อย
เมติด <laughs> เมติดไม่ได้คิวอ่ะ
ในโปรแกรมที่แบบ
ในโปรแกรม
ตาเบล
พยายาม
เออนั่นแหละใช่ แล้วก็ เอฟเฟกต์
ฟิวลองเปิดอย่างนี้ทั้งคืน
HI
แล้วอัดลำโพงข้างบน
มันคืออะไร
อย่าขอร้อง มุกมารูปหนึ่งเร็วๆทุกคนต้องโดน
อืม
ระวังกีตาร์ก่อนนะ
ฉลาด
เอ้า
อ้าว
เดี๋ยวเขาทำยังไงไม่มีโหมดด้วย กล้องคู่คืออะไร
เหมือนเป็นแอปอะไรอย่างเงี้ย
คุณสามารถถ่ายภาพ โหโคตรเจ๋งอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
สามารถถ่ายกล้องหน้าและกล้องหลังได้พร้อมกัน
เชฟ
เดี๋ยวนะ
ลอง ทำไงอ่ะหาย
มัน บันทึกแล้วพี่แม็กเอ้ย
ฮะอ้าวเหรอ
นี่ดูดิ
เออ ไหนอ่ะดูดิ เออ โอ้เจ๋งโอ้โหปากแตก โอ้ โห แต่งภาพไงอ่ะ เดี๋ยว แฟน
มันต้องถ่ายในเซลฟี่ป่ะถ้าจะส่ง
จริงไหมไม่แต่งภาพไง
อืม เซลฟี่
แต่งภาพเหรอ
แต่งยังไงล่ะ
แต่ง นี่ไงโห
ผมตรงแล้วดูดีนะ
ยังเดี๋ยวต้องสระก่อนยังไม่ได้สระเลยไม่เป็นทรง
ไม่สระมันก็ไม่ได้หงิกไม่ได้งอจริง
ไม่มันตอนเนี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันชี้อ่ะเพราะว่ามันรอยเช็ด
อืม
เดี๋ยวรอมันสระ
โอ้
เป็นไรอ่ะ
ยปวดท้อง
ปวดท้องคือ
ปวดท้องกระเพาะ คือปวดทุกวันอะ
แล้วเป็นอะไรแต่กระเพาะ
เออแล้วไม่ใช่ก็หมวยไม่กินนะ หมวยก็กิน
หมายถึงว่า
คือปกติกระเพาะมันต้องเป็นคนแบบที่ไม่กินข้าวอดข้าวอย่างงี้ปะ
อ๋อใช่ใช่ไม่เกี่ยว
แต่หมวยกินอะ
อ่า
คือ
มาอยู่นี่สิบคืนนี้ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ก็พี่แม็กแต่งไว้อะ
ส่งสายตาตรงหลับตากัน สวรรค์ที่ ส่งมา 就看在你手中谁来就看在你偷偷他们风沙，对着你下决定，停在中央。
从来不在意写下的来，为什么总喜欢自己？从来不在意他总是那么足够，从来不在意他的将来不是，我点在这里，冰在中。